ไม่กินหรอ
ก็อยากกินอ่ะอิ่มมาก เดี๋ยวนะ แล้วคือมึงก็นั่งกินเฉยๆอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่คุยด้วยอะนะ
ใช่
ไอ้เหี้ย
อ๋อ มันจะมันชื่อเดิมว่าตามใจแน่เลย มาแป๊บเดียวนะทุกคนมาแบบ สิบนาทีมากินไอติมให้ดู คืนนี้มีไลฟ์อีกไหมไม่น่าค่ะ ไม่น่านะ สิบนาทีจริงมีจริงต้าเพราะอยู่ข้างนอก
อ้าวตอนนี้คือเขาได้ยินเหรอคนในนั้นอะ
ได้ยิน
จริงเหรอ
อยู่กับเนยนะคะทุกคน ทำไมมึงสวยจังวะ กูต้องไปแต่งหน้าใหม่ไหม ช่องหลักกลับมาแล้วใช่ค่ะ
ช่องหลักกลับมาแล้ว
เขาบอกขนาดเสียงยังสวย
มึงกูว่าเสียงกูไม่น่าสวย
เนยสวยครับ เอาละ เอาละ เนยโสดไหมโสดค่ะ
โสดร้อยเปอร์เซ็นต์โสดสุดๆไปเลย
แต่บิ่มบิ่มโสดกว่า
<laughs> มึงน่าจะ
บิ่มบิ่มโสดกว่า
<laughs> มันจะมีการโสดกว่าได้อย่างไรกัน
เนยฮอตกว่าตลอดทุกคน
เขาแบบตื่นเต้นไงเพราะว่าเขาเขาเห็นหน้ามึงมาเยอะแล้ว
เอาเอา อือฮึ หุยคุณพรทัพสติกเกอร์น่ารักจัง
เนี่ยทุกคนเขารักมึงขนาดไหนเขาแบบมาดูมึงกินกินแบบช็อกโกแลตดูไบเฉยๆเขาเขาก็มีความสุขกันแล้ว
เขาบอกว่า บอกบอกไปเข้าห้องน้ำไหมฝากโทรศัพท์ไว้กับเนยก็ได้
<laughs>
บอกเนยแล้วทุกคนว่าให้มาไลฟ์
จะมีใครมาดูกูปะหนึ่งเลยจะมีใคร
แม่
ไม่มีคนมาดูนะ เอาจริงว่าไอ้ไอ้วันแบงคอกไม่ถ่ายรูปสวยสวย
จริงเหรอไม่เคยถ่ายเลยอะไหนขอดูหน่อย เฮ้ยสวยอ่ะคือกี่โมงเหรอ
สี่โมงครึ่ง ไม่ละคือประเด็นคือแม่กูอ่ะคือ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 ตอนแรกอ่ะ
มาเร็วมาก
แม่คือแบบแม่กูทำจิวเวลรี่เว้ย
อืม
คือเขาทำอยู่แล้วแหละแล้วเขาให้กูไปถ่าย
อืม จำได้
มึงกูถ่ายแบบ professional มาก
อืม สวยวะใครถ่ายให้อ่ะ
ค่ะเพื่อนกูเพื่อนกูเพื่อนผู้หญิงนะคะ
อ๋อ
เพราะกูโสดนะคะ
ด่าเนยไหมไม่ได้ด่า ชวนเนยมานั่งข้างๆ เพื่อนกำลังแต่งรูปอยู่ แอคเนยหนูเคยแท็กไปแล้วใน TikTok คือหนูก็ลืมว่าสะกดยังไง คนบอกให้กูออกไปให้มึงมาละ ตลอดไป จะมีใครรักคนหน้าตาอย่างฉัน
อันนี้กูใกล้จะเสร็จละ มึงกูภูมิใจในรูปนี้ว่ะ
สวย มึงใช้อะไรวะ
มีความสุขใช้ใช้กล้อง iPhone สิบหก Pro
ไม่ให้แอปอะ
ไม่ตู้ไง
ทำไมของกูไม่เป็นแบบนั้นอะ
เพราะว่ากูซื้อพรีเมียมยังไงล่ะ <laughs> กูซื้อพรีเมียมยังไงล่ะ
ไม่เอาอะเปลืองตังค์
เอ้ย
เรามันสายประหยัดอยู่แล้ว
มันคุ้มค่า
มีคนแจกแอคมึงเลย
จริงเหรอเขาเขาเขารู้ได้ยังไงอ่ะ
พิมพ์ถูกด้วย ก็กูแท็ก
มึงกูไม่เห็นคอมเมนต์เลยอ่ะ
นี่ไง เขาเขาปักหมุดไว้ให้เลย
<laughs>
รวยแล้วอย่าลืมเลี้ยงเพื่อนนะ
อะอะไรอะไรนะ
ถ้ารวยแล้วอย่าลืมเลี้ยงเพื่อนนะ
เออ
ถ้าทาง เอฟ ซี จะรักมากกว่า
ไอ้ให้ นี่ เสร็จแล้ว มีความสุข
เห็นแค่ตายังสวยมึงมานั่งกับกูปะ ลูกรักลูกรัก เอฟ ซี แล้วอย่างเงี้ย
มึงกลัวฟิลเตอร์มันเกินไปปะ
ไม่ต้องเหนือแหละ
กูว่าฟิลเตอร์มันมันทำให้หน้าตากูแบบดูเหมือนเอเลี่ยน
สวย
โอเค ไอติมน่ากินอ่ะ
สั่งเมนูอะไรฮาบิบี้ค่ะ
คนสวยมาก คือคือเอาจริงๆว่าคือแบบมันทำให้รู้เลยอะว่าแฟนคลับมึงทุกคน เขาเขาคือแฟนคลับพี่นิกกี้
ใช่
เพราะว่ามันมีแบบ
หัวม่วง
คือมันใช่มันมันมัน
บาบารมีคุณนิกกี้
มัน มันมีเอออะไรมีคุณนิกกี้ เอฟซีนะขอบคุณค่ะ ให้ในให้จอได้
พิมพ์หลบหน่อยเออฝากคุยแทนด้วยกูจะกินไอติม
สวัสดีค่ะทุกคน นกคือ
ใช่คนเดียวกับบัดดี้แบทไหมใช่ค่ะน้องกอคือนิกกี้
อ๋อ กดตามไอจีนะคะขอบคุณค่ะ อุ้ย อ่ะแล้วไหนบอกว่าต้องขโมย แต่ต้องหาหลายเนาะ น้องอยู่กับเพื่อนเราทำตึงนะ
ตึงอะไรเหมือนเดิมทุกอย่างกินไอติมก็ผิดอ่ะอีกแล้ว
ไม่ตึงค่ะ
เอาอีกแล้ว โดนด่าอีกแล้ว
กินเก่งจัง
ทำอะไรก็ผิดเนี่ย
เนี่ยเขาบอกกินเก่งจัง
<laughs> หอกอคือนักกิน
เออ
ขอบคุณค่ะพี่บอย เหมือนเริ่มบวมเออทำไมวันนี้อ้วนอ่ะ
ไม่อ้วน กินตลอดเลยหัน กล้อง กู กูล่ะ พี่นอกอมีไม่อ้วนได้ไงกินทุก
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
มานานยังน้องสาว เฮ้ยเขามีคนรอมึงเป็นชั่วโมงเลยนะ เขาเขามีคนรอมึงเป็นชั่วโมงเพื่อที่จะมาดูมึงกินอาหารนะ
จริงหรือเปล่า
ใช่
หรือจริงๆแล้วแบบเล่น
คนรักมึงขนาดไหน
TikTok อยู่แล้ว เผื่อเล่นเป็นชั่วโมงหรือเปล่า
เออ เออ อืม
ทำไมคนดูไลฟ์บัดดี้แบทเยอะกว่าแอคหลักอะ
กูว่าวันนั้นคนไม่มีอะไรทำเว้ย
ไม่ใช่แบบ บัดดี้แบทคนดูเยอะกว่าตลอดเลย
จริงเหรอ ทำไมอ่ะ
ไลฟ์แอคนี้ไม่คุ้นเลยนั่น
เมื่อวานหายไปพี่ เอฟ ซี เห็นไหมเขาหายไปวันนึงเขาถึงกับต้อง
อ๋อเขาบอกมันไม่เตือน
เขาถึงกับต้องรีบมาดูมึงกิน กินกินอาหาร น้อง น้องบัตตี้แหละ
ปิดการมองเห็น I love TikTok I love TikTok
I love TikTok I love TikTok ไม่เป็นไรครับ พีเคหน่อยค่ะ
พี เคหน่อย วันนี้ไม่น่า พี เค แล้วค่ะ
ทำไมหน้าชมพูจัง
แล้วเนี่ยหนู พี เค มีคนว่าว่าอะไร น้องเอาแต่ พี เค สนแต่สติกเกอร์ เป็นไรอ่ะ
ใจเย็นๆใจเย็น
เอาจริงบอกเห็นอยู่กับอะไรนะคุณลุงก็เอาแต่ พี เค อะไรเพิ่งเคย พี เค กับลุงวันแรกเมื่อวาน
เฮ้ย
ที่ผ่านมาคือจอยไลฟ์กันเฉยๆ
เจ๊เหยาวีนเจ๊เหยาวีน
ไม่ได้วีนมึงเลิกพูดอย่างนี้นะ เอฟซี
โอเคเอาไม่ได้ไม่ได้โอเคโอเคไม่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 
เขาเอาไปด่าจริงนะ เอฟ ซีเขาเอาไปบอกว่ากูดุนะทั้งที่กูไม่ได้ดุ
บิมบิมน้อยใจค่ะทุกคนบิมบิมบิมน้อยใจ เมื่อกี้มีคนบอกว่าแค่แค่ได้เห็นน้องบิมบิมกินก็มีความสุขแล้ว
คุณคุณคุณพูดให้ผมดูแย่นะครับ
ขอโทษค่ะผมผิดเองผมผิดเอง
And some went to Khao San Road, and I was like,
ใครว่าบิมออกมานี่ไงมีคนมาปกป้องมึง ทุกคนรักเธอนะจ๊ะ
อื
uh, it was super empty, like almost no people.
ม คืออะไรอ่ะ ขอบคุณค่ะ
สร้อยคอ
I'm like, can I imagine?
อืมมีแค่อะไรเอ้ยถ้าเกิดเป็นแบบ ถ้าเกิดเป็นดาวแล้วมีอันนั้นคืออะไรอะ
เออ
Even that is already
ถ้าเกิดเป็นดาวแล้วมีเขียนบิมนั่นคืออะไรเป็นเป็นเป็น
อ๋อ
เอฟ ซี ตัวจริงเหรอ เอฟ ซีตัวจริง
เป็นซุปเปอร์ วี ไอ พี เป็นคนสมัคร มาอยู่ขอบคุณค่ะพี่หันคุณ
It's not a nice place. I don't like it very much. It's just super loud and exhausting. But at least there's like, besides the main Khao San Road, there's the road
นี่ไงอันนี้มีคนดูเท่ากับบัดดี้แบท
still a lot, but a lot nicer, you know.
พลังพี่ๆกดหัวใจให้เรา
Restaurants, there's bars, and it's not like music in your face the whole time.
เห็นมันนั่งแล้วกินก็ดีใจ
เออหรือหนูต้องตั้งชื่อไลฟ์ว่า Buddy Bat
เออ ต้องเป็นบัดดี้แบทมุกมุกบังบัดดี้แบทมุกบัง
มุกบังคืออ๋อกินโชว์กินใช่ปะ
เออ เดี๋ยวมาครับ
ใส่รูปพี่นิกกี้บ้างใน วี ไอ พี ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่วินให้ประวาน
I mean, I would say maybe some people like it, but I think that's rare. Just like something you have to see once, kind of. But it's okay. I've been there last Songkran, and that was a lot.
นั่งกินอย่างน่ารักสุด
Like, that was crazy. But I also feel like,
ๆเอ๊ะอะไรอ่ะ
เรานั่งเมาดีกว่า
well, then I'm good, you know?
เมาอะไรมีแบบอะไรให้เมา
Yeah,
ขอขอไอจี TikTok
มีคนแจกไปแล้วอยากขอบ่อยไปดูในที่หนูลงแล้วแท็กอ่ะ
ถ้าเอ่อถ้าถ้าเกิด
เออ เนยจูอ่ะทุกคน
อยากได้ ถ้าเกิดอยากได้ TikTok เนยต้องไปดูที่คลิปบิมบิม
ใช่
ต้องไปดูที่คลิปบิมบิมนะคะ
Yeah, like a truck.
จะอิ่มแล้วเนี่ย
Yeah, yeah, yeah. With the big bucket on the back.
เขาบอกเธอเป็นยายตัวร้าย
มันเป็น
ยายตัวร้าย
มันเป็นเหมือน แบบหนังหรือซีรีส์เนี่ยสมัยก่อนเว้ย
It's a lot,
ซองเฮเคียวไง
especially evening, and then you get
ซองเฮเคียว
dumped a bucket of ice salt
เวลาที่ เขาเล่นหนังอะ
จวนจีฮุน
water over you, and then you're like,
ซองเฮ
จวนจีฮุน
เอาเหรอ
มันเป็นแบบเราเกิดเออเราเกิดไม่ทันอะ
อ๋อจวนจีฮุนไม่ไม่
I don't know, just
ที่
หนังเรื่องนั้น
yeah.
ที่ที่เล่นที่
I think I'm good, you know.
ที่ที่เล่นเรื่องหนังที่พระเอกเขา
Maybe one day a little bit if I'm here.
เขาเป็นคนจากต่างดาวปะแล้วนางเอกเป็นดารา You Who Came from the Star
มึงกูไม่ ได้ดูซีรีส์เลยเอาจริงปะแต่อาจจะใช่
ใช่ใช่ใช่
คนที่เป็นไอ้หนังเงือกอะไรนะปะไม่รู้อะนั่นมีคนแจกละ
จองฟุก
Oh, nice.
ยายตัวร้ายเขาได้ยายตัวร้ายกับนายปีศาจเหรอ
They can be dangerous too.
ตั้งชื่อกัน
I remember we took a tuk-tuk to get to Khao San Road, and the people
เก่งตั้งชื่อเรื่องกัน เก่ง
นายนายนายตัวร้ายกับนายปีศาจ
was like we were attracting them, you know? Farang and the tuk-tuk. Let's go crazy.
หนังเก่าสุดๆไม่เพราะว่าไอ้นั่นเนี่ย
อ๋อจวนจีฮุนใช่
Fair, you know?
มันเป็นจวนจีฮุน
เป็น รุ่นของ เอฟ ซี เอฟ ซี เขา เอฟ ซี เขาก็เป็นลุงลุงเราอะ
จวน
You are good.
จุนจุนจีฮุน
<laughs>
เล่นยายตัวร้ายกับนายนี่ไงยายตัวร้ายกับนายต่างด้าว
Three days is not so long.
ต่างด้าว
ใช่เพราะว่าพระเอกเป็นพระเอกเป็นเป็นเอเลี่ยน
จริงเหรอ
เออพระเอกเป็นเออพระเอกเป็นเอจีฮุนเล่นขึ้นด้วยยายตัวร้ายเอ้ยก็มันคล้ายๆอันนั้นไงมึง
เจอพี่ได้ไหม
ที่เป็น
<laughs> เขาบอกพี่ยี่สิบเจ็ดไปลุงแล้วโอเคอ่ะพี่สี่เจ็ด
ที่สี่เจ็ด
โอเคค่ะพี่พี่
Why don't they do it
เรียกน้องๆเลยน้องๆทุกคนอย่าพิมพ์เลขมาเยอะนะเดี๋ยวเดี๋ยวบินอีก
นาฬิกาสวยจัง
But I think normally people go crazy for the
เอ
But then it's even a bit more. But this is a little
เขาบอกในตัว โดน
for chain, it's fancy, you know.
ใช่
ดิฉันรับจบค่ะ Born but with me เกิดแต่ กับกู
Maybe once in a while. I
<laughs> เกิดแต่กับกูนาฬิกาสวยจังค่ะ
So it is.
ทุกคนที่พิมพ์มาต้องบวกสิบนะยี่สิบเจ็ดยี่สิบเก้าอะไรไม่มีอ่ะ
Try to see if we can even find the end.
พี่แค่แพ้โทษนะ
จริง
เกิดแต่กับกู
Should be one down again.
Born but with me Born but with me
Oh yeah, true.
ผมรับจบเองครับ
ยี่สิบแปดนี่ไม่ใช่สี่แปดชัวร์
Try to find.
เขาบอกยิ้มให้จอจนเมียด่า
I mean, the closest station is the station you know,
โดนเมีย ด่าทุกวันเอฟ ซี อ่ะ
where you got out, so it's not much.
เดี๋ยวก็นอนดึกโดนเมียด่ายิ้มโดนเมียด่าด่าหมด
The walk back to Lumpini can be nice too.
อะไรอ่ะ หยุดเทียบ สามสิบขวบ
บังคับเมียมาดู
นั่นหนูบอกแล้วมาดูไลฟ์หนู เดี๋ยวหนูบังคับเมียพี่ๆให้ซื้อเสื้อให้เมียเมียก็จะเลิกดุ
เอาจริงๆแฟนคลับของพี่นิกกี้นี่เขาเขา เขาแบบเน้นแบบคนหนุ่ม
เขา เขาเขาแก่กันหมดแล้ว
เอาเหรอ
มีลูกกันหมดแล้วมีลูกมีเมียกันหมดแล้ว
เขาบอกเมียบอกเราน่ารักดูได้
พูดความจริงไม่ได้พูดความจริงไม่ได้อีกเอาไม่แก่ไม่แก่เรียกว่า มีประสบการณ์
อืมมีประสบการณ์
มีประสบการณ์ว่ายน้ำมาเยอะค่ะ ว่ายว่ายน้ำเก่ง เป็นโค้ช
ไม่กันนะ เมื่อกี้คุณนารูโตะมามาแบบพิมพ์อะไรสักอย่างอะ
บางคนเป็นไลฟ์โค้ชไม่ทันอ่ะมองไม่ทัน บอกบีมนี่ลุงเอง อะไรอ่ะ
เมื่อกี้คุณนารูโตะพิมพ์มายาวมากเลยพี่ยังไม่มีเมียยังไม่มีลูก
โอ้โหคุณนารูโตะแล้วพี่ต้นส้มหนูละ
นารูโตะ
ยังพูดว่าแก่มันเจ็บจริง ไม่แก่ไม่แก่ กำลังหล่อกำลังหล่อ วัยกำลัง กำลังดีมีประสบการณ์
ใช่มีมีประสบการณ์ มี
ลูกสาวพี่เรียนบัญชีจุฬาปีสองรุ่นน้องหนูแล้วเนี่ย
<laughs>
อุ้ย ดีนะหมดแล้วไปแล้วทุกคนกินหมดแล้วบ๊ายบายไว้เจอกันนะคะ
เย้
บอกแล้วมามากินให้ดูแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไว้มาเจอกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย อ้าวพี่นารุโตะงง ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวมาใหม่ขอไปเดินเล่นห้างก่อน
ดูใหม่
บ๊ายบายครับ love you จุ๊บจุ๊บ